อ่ะตอนนี้เราจัดขบวนวุ่นวายนำโดยท่านประธานแหวงนะฮะโอ้โหดูชุดท่านประธานแหวงครับ
เอ่ออันนี้เป็นร้านขายผ้าขาวม้า
อันนี้อย่างครับเนี่ยเที่ยวไปเฮ็ดอย่างกันนี่ ฮะ
เอาไปเปลี่ยนหามันนั่นนุ่งนั่นลง
เอาไปเปลี่ยนคือจะไปไหนคะตา
เอาไปเปลี่ยน ไปเฮ็ดอย่างครับ
เอากติไปว่านแหครับไปว่าน
ไปว่านแห
ในนี่ชุดหวานแหเหรอนึกว่าจะไปเดินแบบ
แห เอาไปว่านแห
โอ้ยนี่มันประธานมันสุดงามโพดสุดวันแหน่ะ
เอาถูกงามจังไหนบ่งามหรอกซ้ำเนี่ย
เด้
สำนี
เออถูกไหม
มีงามกว่านี้อีก
โอ้ยงามกว่านี้
อ่าแล้วยังไงคะทางนู้น
นี่ครับ
คืออะไรคะ
อันนี้คือพร้อมจับปลาใช่ไหมเนี่ย
อ๋อจะไปหาปลากันเหรอคะ
เอาหมวกเมือกใส่ไปบ้างเพราะว่าต้องนั่งข้างหลังนะร้อนๆนะ
อุ้ย เดี๋ยวนะคะ น้องน้องคะน้อง
ไปหยิบหมวกกันคนละใบ
น้องกลัวผิวเสียเหรอคะ ยังไงคะพี่ตุ๊กมาเล่าให้ฟังหน่อยค่ะมันเรื่องราวมันเป็นยังไงคะ
อะไรนะ
อ๋อเดี๋ยวเราจะไปจับปลาบึกกัน
คลองอยู่ บ้านของ
ฮะ
จับปลาบึก
มีปลาบึกเลยเหรอ
ใช่เป็นบ่อปลาบึกเก่า
แล้ว
ของเพื่อน
เขาบอกว่า
เพื่อนจะให้ไปจับไปช่วยจับหน่อย
ฟรี
ฟรีครับ ฟรีครับจับได้กี่ตัวมาเลยได้เลยครับ
<laughs> ฟรีได้พยายฟรี
ฮะ
ฟรีได้
จับได้กี่ตัวก็ให้เอาไปเลย
อ่า
อืม
ประประเด็นคือจะจับได้ไหม
จับได้กี่ตัวไปเลย จับได้ไหม
อ่า
ทำไมจับมันได้
สามารถไหมมีความสามารถไหม
เขาใช้อะไรจับคะ
ก็มือนี่แหละ
โอ้ มือมาสั่น
ก็แหไง
แหต้องแห่
เอออุ้ยลุงพรก็ไป
ดูดูคณะดูคณะใหญ่ครับงานนี้คณะใหญ่ครับนี่
พ่อ เรามีพลังหนุ่มนะคะหนึ่งสองสามอันนี้ก็หนุ่มนะคะหนุ่มหนุ่มน้อย
ล้อมพร้อมเป็นไงครับ
สี่ห้า อ่าเดียวไม่นับนะคะ
โอเค ไป ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปซอยบ้านพี่ตุ๊กใช่ไหม
สวัสดีค่ะเค้ก โอ้โห ไปเป็นคาราวาน
เป็นไงคาราวานแม่ทองนาคเป็นไงพ่อใหญ่แหวง นี่อย่างคุณอ่ะ
นี่คาราวานอะไรพี่กำภู
คาราวานไปหาไปจับปลาครับพ่อใหญ่แหวงพ่อใหญ่พันประธานเป็นผู้นำครับ โอ้ยงานใหญ่เนาะ งานใหญ่
งานบใหญ่ปันไหน
เออ
ไปกันสามสี่คันเลยค่ะ
เออ
เอาไปลงกันนะ
เขาบอกว่าทำเมนูอะไรนะพ่อปลาบึก
จิ้มจุ่ม
จิ้มจุ่ม ลวกจิ้ม
ตำน้ำพริก
ตำน้ำพริก
น้ำพริกที่กาดีๆแล้วก็
อ่า
เอา โอ้ไม่ต้องพูดถึงหรอกกับแก้มเนาะ มันเป็นกับแก้มเนาะ
ไอ้ภาพอนุญาตให้พ่อกินเหล้าไหม
ไม่ใช่กับแก้มนี่กินกับไอ้นี้กินกับพวกเอ่อน้ำชา
ฮะ
กินกับน้ำชา
จริงเหรอ
เออชาสมุนไพรพวกเอ่อใบมะตูมพวกอะไรนี้
<laughs> กับแก้มเนาะ
เออเป็นกับแก้มชาสมุนไพรใบมะตูม
กับน้ำชาเนาะ
ใบ
จังสันติ
ก็มีเรเจนซี่ประมาณสัก
เออ
ไป <laughs> อุ้ยไปยายแหวง
ประมาณ
ถึงแล้ว
มันคือมอดไว้แค่เนี่ย
เอ๊ะแมนบ่ฮะ จอดได้ใช่ไหม
มาหาปลา
อ๋อนี่คือเจ้าของบ้านนะคะคือรู้ไหมคะว่าจะมีผู้บุกรุกค่ะ <laughs> โอ้ นี่แหละบ่อนี้เหรอคะ เป็นบ่อกี่ปีแล้วคะเนี่ย
หลายปีแล้วครับ
หลายปีปลาบึกก็น่าจะหลายปีด้วยใช่ไหม นี่ค่ะบ่อนี้นะคะ บ่อหลายปีแต่ว่าไม่รู้ปลาหลายปีหรือเปล่าเอาแล้วคณะแล้วเศร้าคณะมา
ใหญ่ปลาจะหมดบ่อไหมครับเนี่ย
อุ้ยน่ากลัวมากค่ะแต่ละคน
ปลาจะหมดบ่อไหมเนี่ย
แต่ละคนย่างสามขุมมา นำโดยคุณสำริน อะไรอะไร มันบอนใช่ไหม
บ่อเลยฮะ
แต่ดูนั้นมีแน่นอนเนาะดูมันโดดดิ
อ๋อหรือ
ปาด คณะใหญ่ขนาดนี้นะคะ น่าจะหมดบ่อแน่นอนนะคะ แต่เขาตัดหญ้าไว้ให้แล้วพี่เพชร
เขาก็ลงมาเก่ง
ใหญ่
เอาละค่ะนี่คือคุณตาแหวงนะคะกับลุงพรค่ะ
ดูดีนะใหญ่ไหมล่ะ
ประธาน ตัวตัวเดียวก็เอาอยู่แล้วมั้งถ้างั้นน่ะ
คือให้มันได้สักตัวก่อนไหม ให้มันได้สักตัวก่อนไหม
ไม่ลึกหรอกครับแค่มิด
มิด
สามเมตรสอง
สามเมตร
อุ้ยตาย
สามเมตรก็
ไม่จากจากจากคอบอเนี่ยสามเมตรถูกไหม
สามเมตรก็ท่วมหัวอาตาพรพร้อมแล้วครับดูครับ
เมตรห้าสิบ
ตาพรพร้อมแล้วฮะ
มีความ
เฮ้ยอะไร
อะไร มะนาวยักษ์
โอ้มีมะนาวยักษ์ด้วย
เฮ้ย
อุ้ยหน้าตอนไปเนาะ
โอ้ยแล้วแล้วมันล่วงทิ้งหมดเลย
ได้ตอนไว้มั่งไหมอาจารย์
มาเปล่าครับไม่ได้ตอน
มะนาวยักษ์
โอ้
อย่างกับส้มโอเลย
เอาละฮะ
เอาชุดคุณ
นะ
พี่กำภู ใส่บูทมายังกับไปเดินแบบเลยนะคะ
วันนี้เขาทำเป็นบันไดทางลงเลยนะเนี่ย
ท่านประธานว่าไงไหวไหมสามเมตร
โอ้ยมันไม่ลึกหรอก
น่าจะตื้นแล้วครับ
ไม่ลึกนะ
ตรงนี้ก็หนึ่งเมตรแล้วเนี่ย
อย่าผิดที่ผิดทาง
เนี่ย
อันนี้อะไรอันนี้อะไรคะ
อันนี้คืออาหารปลาอาจารย์เขาเตรียมไว้นี่มา
เศษเศษขนมปัง
อ๋อใช้เศษขนมปังใช่ไหมคะ
ครับ
เมื่อก่อนเราทำเป็นบ่อเลี้ยง
บ่อตกครับบ่อตก
อ๋อบ่อ
บ่อตกปลา
อ๋อเคยเป็นปอตกปลามาก่อนอ
ให้คนมาตกปลากันใช่ไหมฮะ
ครับคืรับ
ม
แต่ตอน
แล้วตอนหลังพอไม่นั่นก็เลยลง
อุ้ยเขามีสองดังสามดังเลย
เราก็ให้สองฝั่งเลยเหรอ
ขนมปังลงก่อน
อ๋อ
หัวตะพานนี่พี่พรหัวตะพานนี่ขอบคุณครับอาจารย์
ไม่เป็นไรครับ
เอายังเอายัง
เอาละค่ะพร้อมไหมคะ
มีมีอาหารเม็ดอีกเลยครับ
นี่ยืนสะพาน
อันนี้เป็น วิถีชีวิตนะคะบวากันเด้อพี่น้องเด้อ
สะพานพี่พร
เป็นวิถีชีวิตในการทำมาหากินเราเลี้ยงปลาเพื่อลดต้นทุนชีวิตนะคะ
วานอยู่ไกลขนาดนั้นไปยืนโน้น
มุมนั้นมุมนั้นพี่ลินมุมนั้น
ไอ้เชือกเกี่ยวขาตัวเองล้มนะ
ผมว่า
แหนั่นให้มันเสมอกันหน่อยนั่นน่ะ
ผมว่าเขาตื่นพวกเราเขาไม่มาละมั้ง
มาครับมามาไม่น่าจะ
อันนี้ใช้เบ็ดกินไหมจ๊ะ
มาแล้ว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 
เอายางเอายาง
เดี๋ยวให้พรหวานก่อนพร
พี่พรเตรียมตัว
นี่มายืนนี่
อุ้ยเห็นเห็นแล้ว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 
เฮ้ยตัวเดียวก็เยอะอยู่แล้วนั่นน่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
จะขาดเด้อพี่น้อง
มันกินอิ่มแล้วมันไปได้บ้าน
เอาเอาเอา
เอาเลยไหม
เอาเลย
เอาเลยเอาเลย
แล้วแต่แล้ว
แล้วอุ้ยยังไงฮะพี่ลินพี่ลินท่าดีมาก
โอ้ท่า
ท่าดีมาก
เอาอะไรมาติดติดไม้นั่น
ติดไม้
มันมีแต่เศษใบไม้นะตรงพี่ลินนะ
ระวังระวังนะระวัง
โอ้
เจ๊เจ๊ไปช่วยแกะฮะ
ระวังนะ
ระวังตอนะ
อันนี้แหละ
พี่พี่พี่พรพี่พร
เออมันมีไม้นะพี่พร
หนักจริงเหรอ
นี่ดูหางมันนี่
หนักหนักแล้ว
หนักอะไรหนักอะไร
หนักปลาเนี่ยดูหาง
โอ้ย
มีปลาสวาย
โอ้ยเห็นแล้ว
อยู่ข้างนอกด้วยนะนะ
เฮ้ยมันหลายตัว
เอามันอยู่ข้างนอกอะมันอยู่นอกแหระวัง
ค้างมา
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งจับ
นี่อยู่ข้างนอกนะ
เนี่ยตัวใหญ่ปลาบึกกันน่ะ
เอาใส่น้ำมา
มันไม่ได้อยู่ข้างนอกนะแหขาด
ปลาบึกนั่นน่ะตัวนั้นน่ะตัวใหญ่นั่นน่ะ
ล่างพุด
โอ้ย
เยอะเกิน
พอแล้ว
เยอะเยอะไปต้องต้องเลือกออก
ขุนแล้ว
เอาไว้เอาไว้พอพี่โจ้
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ใหญ่มาก
ที่เหลือเป็นใน
อันนี้ห่อขึ้นรถแล้วไปเลยนะ
ใส่น้ำ
ใช่เดี๋ยวมันจะตายห่อขึ้นรถ
หมายถึงจะเอาไปไหน
ไปปล่อย
เอาไปปล่อยต่อ
ร้อยแปดสิบเลยนะ
เอาไปปล่อยต่อเหรอฮะ
ยกขึ้นนี่เออ
ไปรุ่นมาสิ
เนี่ยไปดึงแหดึงแหทางนี้
เดี๋ยวค่อยแกะข้างล่างทีละตัวออกก่อนแล้วก็
ใส่กองนี้ก็
ดึงขึ้นเลยดึงขึ้นเลยดึงขึ้น
เยอะจริง
จะเอาไปหมดเลยเหรอ
พี่ลงไปจับแหนั่นน่ะ
ตัวตัวใหญ่
เอาเอาตัวไหนไป
ปลาบึกนั่นแหละ
แล้วแล้วแล้วเอาออกสักตัวไหม
ตุ๊กตุ๊กเลย
ตัวใหญ่ไปเอา
เอาเอาดึงดึง
ปลาบึกเอาไปเลย
ตัวเล็กมันจะไหว
เดี๋ยวพี่มืดเลย
ไปช่วยกันดึงลูกช่วยกันดึงขึ้นไปเลย
อุ้มอุ้ม
กดกดสวายออกก็ได้
เออใช่
ไม่ไม่
เอาก็หาไปนี่ก่อน
พี่โจ ปลาบึกต้องใส่น้ำ
ใส่น้ำไปไม่งั้นตาย
ตาย
ไม่มันจะตายที่มันขาดน้ำไง
ใช่มันไม่มีถังน้ำเอาไงดี
มะพร้าวป่ะ
เอาปลาบึกออกก่อนนี่มาเอาปลาบึกใส่น้ำ
ใส่น้ำก่อน
อันนี้ตลบไปพี่ลินตลบไป
มันเจ็บเอาพี่พรเอามันขึ้นมามันเจ็บมันไม่รอดแล้วมันเจ็บ
มันขาดน้ำ
ไปมา
ความหนักนะคะ ต้องเอารถเข้าไปลึกๆเลย โอ้ ได้ฉาเดียวได้เยอะมากต้องปล่อยไปบางส่วนนะคะแล้วก็บางส่วนก็จะไปปล่อยบ่อโน้น เดี๋ยวต้องรีบไปค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเขาตาย
ช่วยกันยก
ช่วยกันหนักมาก
ปลาจะกระโดดลงรถไหมเนี่ย
ไม่โดดหรอก
ขอมะนาวเอามาแล้วให้แล้วให้แล้ว
เอาไปเลยไปเลยครับ ไหวไหม ไม่น่าจะไหว
นี่จะใส่น้ำเหรอ
ขึ้นเลยลูกขึ้นเลยขึ้นให้หมด
ไปลูกไปไปเร็ว
เร็วเร็วเก็บเก็บตกเก็บตกเก็บตก เป็นไงคะ
ทีเดียวเลย
โอ้โห นึกว่าปลาจะหายากขนาดนี้อู้ตาย
นะทีเดียวเลยจบเลย
ไม่น่าเชื่อนะ
โอ้โห
ปลาแกเยอะจริงๆอ่ะทำไมทำไมเลิกอะฮะ
มันกี่ปีอะครับ โอ้ คือแกเลี้ยงไว้หลายปีแล้ว
ต้องเอาถังแข็งอ่ะ ใช่ไหม
ไม่น่าเชื่อเนาะน้ำน้ำมันก็ไม่เคยแห้งใช่ไหมฮะ
พอน้ำในนาแล้วมันซึมมาพี่โจ
อ๋อ
ที่แขวนก่อน ต้องปลดดีว่า
มาถึงบ้านแล้วอ้าวปลาตัวนี้ทำไมใหญ่จังเลยอ่ะ
ไปหมดแล้ว
อะไรไปหมดแล้ว
ปลา
หมายความว่าไง
ขนาดปล่อยมันทีแรกว่ามันก็ นานๆอยู่
ปล่อยแล้วไปเลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยมีอยู่ตัวนึง
อ๋อ เอาให้ปรับสภาพน้ำแป๊บหนึ่ง อ๋ออุ้ยสวยงาม เออไปแล้ว
ไอ้เบิกตัวนั้นไปลิ้วเลยตัวนี้ทีแรก
ไม่ไม่ตายใช่ไหม
เมื่อกี้แต่ไอ้ตัวตัวตัวที่สองเพื่ออนุบาลมันเพิ่งไปเมื่อกี้
ตุ๊กมาแล้ว สวัสดีค่ะ
ไหนอ่ะ
อ๋อพอดีเป็นฟันกินมาเล็กๆแล้วก็ติดรถผมมา พี่ฟังดิ
หน่อไม้ได้อีกแล้ว
ผัดเผ็ดอันนี้จะต้มไปให้พี่สาว
อ๋อต้มฝากวิภาอุ้ยน่ารักจังเลยโอ้เนาะ เออ วันนี้ได้สามหน่อเล็กๆสดๆเออเพิ่งจะเห็นมุมนี้ว่ามีกะเพราพี่ตุ๊กเก็บไปกินบ้างนะ <laughs> ได้ทำกับข้าวไหม <laughs> งามดีจังเลยตรงนี้
ถ้าปล่อยมันเป็นเป็นดงเลย
ดงกระเพรา
เดี๋ยวเม็ดมันล้วงมันขึ้นไปเลย
อืมเออดีเลยตรงเนี้ย ดีมาก
ๆกินมันใครกินหน่อไม้อีกอะ
เก็บผ้า
โอ้โหทำไปให้พี่สาว คุณยายโสภาฝาก เอาให้ทำหน่อไม้ไปให้กิน
ต้มหน่อไม้ไปกิน
ให้ต้มไปด้วยนะ
ครับให้ต้มไป
ให้ต้มให้ด้วย
ครับ
พร้อมทานเลยค่ะ
ไปถึงก็
ตอนนี้
อย่าให้ได้เหนื่อยต้มเองว่างั้น
ตอนนี้ลุงสมพรสารพัดจริงๆสารพัดนึก
พี่พาบอก <laughs> เขาสั่งยอดกระถินด้วยมั้ย <laughs> ยอดชะอมยอดกระถินอะไรอย่างเงี้ย
แล้วกล้วยกล้วยต้องตัดไปให้เขาไหม
รอฟังพ่อกวย
รอฟังพ่อทำไมอ่ะ
พ่อจะไปฝากช่างเปิดผมไม่รู้ว่าพ่อจะไปหรือเปล่า
อ๋
อ๋
พ่อว่าจะกลับ
อ
อไม่รู้แกจะกลับไหมอาทิตย์นี้
นะวัน ใช่แกว่าจะกลับเด้อ
อ๋อ
เหรอ
ครับ
แต่กล้วยเราพอตัดได้แล้วเนาะ
ตัดได้แล้วเคลียร์หนึ่ง
อ๋อ แต่เช้าเลยเหรอ
ไปไหนพ่อ
แมคโคร
จะไปตลาดเหรอ
เขาที่พาไปตั้งเมื่อวานนี่นั่นแหละ
อ๋อคุณยายทองนาคไปด้วยป่ะ
มีไฟไม่มีรถ
มีมีรถ อ๋อรถเข็นอยู่ในรถตู้
เอาไม่เอาลง
เออก็ไม่ได้เอาลงนะลืมนะวันนั้นน่ะ แล้วก็ช่างน้อยยังไม่เอารถตู้มาส่ง
เขาไม่ทันเดียวดี
เออ
โอ้ย เขาบ่แล้วจากไหนเขาแล้วจะโดนเขาตายแล้ว
เออแมนบ่
ว้ายเอาไปเดือนหนึงแล้วเนาะอันเพิ่นไปสอนนี่ยังก็ดอกกระเดียปานนั้น
เดือนหนึ่งอะไร
ทำให้มันเรียบร้อย
เพิ่งสองสัปดาห์เพิ่งยายแหวง
เอาสองสัปดาห์มันก็สิสั่งสอมรถบ้านเดียนสอมรถอ่ะ
เอา
รถมันไม่เก่าหรอพ่อมันก็เลย
เออ รถเจ้าเป็นหลายอยู่ได้รถเจ้า
อืม
มันบ่เป็นหยังหลาย
เออมันเป็นอย่างหลายที ของแซ่บอยู่ตรงนี้แหละ
ทานกาแฟค่ะ
ไม่หมดก็แช่ตู้เย็นไว้เนาะ นะ เออ
กินกล้วยตากกับกาแฟ
เนี่ย ขอบคุณกาแฟเมล็ดกาแฟจากพี่ตุ๊กนะฮะนุ่มใช้ได้เลย นุ่มเลยเนี่ย
เขาเป็นคั่วเข้มกับคั่วกลางที่แรกนึกว่าจะขมนะนุ่มเลยนะ
อืม เอาผสมกันก็ก็อ่อน
มันเป็นอาราบิก้าพี่เจ้า
อืม นี่ไง
ผลบอง
บอล
ผลบองเหลือมาเยอะๆเหลือเยอะเหลือเยอะ
กว้างใหญ่อ้าวยายทองนาคไปกับเขาด้วย
เอ้าแม่ไหนบอกไม่มีรถไง <laughs> อ้า
อ๋ออยากไปนั่งรถเที่ยว
ย ดูสิคะผู้หญิงอันไม่ใช่
อ๋อนั่งรถไปกับตาแหวง
เอามัน
เว้ยเจ้าคือมีเสน่ห์แต่ละพ่อใหญ่แหวง
พอมีเสน่ห์จะโดนแล้ว
คุณน่ะ
ทีแรกบอกว่าไปหรอกว่ามีรถเข็นโอ้ยคุณยาย
โอ้ คนมีเสน่ห์เนาะคนมีเสน่ห์เนาะ
ยอดสุดยอด <laughs>
ครับ หาเบอร์ช่าง
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับช่างน้อย
สวัสดีครับ ครับ
เป็นไงเสร็จหรือยัง
เดี๋ยวต้องลองเพิ่งได้กล่องมาครับเอากล่องไปซ่อมนะครับ
อ๋อกล่องอะไรเหรอ
กล่องควบคุมเครื่องไอ้ที่เคยซ่อมไปรอบหนึ่งแล้วครับ
อ๋อเหรอมันมาจากจุดนั้นใช่ไหม
ใช่ครับผมเอาสายหัวเทียนเปลี่ยนแล้วมันมันเป็นรอยหนูกัดแต่มันไม่หายไฟเครื่องมันยังโชว์อยู่ครับ
อืม อ๋อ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 
แล้วมันสะดุดตอนรอบต้นอ่ะ
เออเออเออโอเคโอเค
มัน เลยเอากล่องไปซ่อมมาเพิ่งได้เดี๋ยวต้องลองก่อนครับ
ครับ ครับครับได้ครับตามสบายครับช่างน้อยครับ
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเสร็จเดี๋ยวผมโทรไปครับ
ได้ครับได้ครับโอเคครับครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ
หนูกัดเลยเหรอ
หนูกัดสายไฟด้วย
อื
แต่ว่ามันก็น่าจะมีผลมาจากไอ้กล่องควบคุมเครื่องยนต์ด้วย
ม
เขาเคยเขาเคยซ่อมมาครั้งหนึ่งแล้ว
อืม
ไอ้กล่องเนี่ยนะ
แก้ง่ายง่ายเลยนะพี่
ฮะ
แก้ง่ายๆมาก
แก้ไงดีฮะ
ขายซื้อคันใหม่
เราไม่ได้เลย เหรอ
อืม
โอ้
ชะงัดเลย
ลี่
อืม
จริงเหรอ
แมน
เงิน <laughs> เงิน